แห้งแตก
ได้แล้วบ่แอปโทรธนาคารน่ะ ได้แล้วบ่แอปธนาคาร ใจคือจืดขึ้นมาแน่แล้วเนี่ยเนาะ
เสียหยังมัน
นี่มาฮอต
เป็นถอนเนาะ
เออ
บ่แม่นถอนเงินเด้
ถอนการติดตั้ง โอ้
มันหายปุ๊บ
มันเป็น ATM เด้ ถอนเนี่ย
เออ มันจองสามเลยบ่ใหญ่ แซ่บ บ่ปล่อยกินโลดมา
แล้วเขาว่าไง เข้าทางใด เข้าทางใด
เอาแล้ว ถือถ้วยก๋วยเตี๋ยวมาอีกแล้ว
ไปนั่งกินให้อิ่มก่อน
เพื่อนน่ะ อันนี้ก็สิถามเพิ่นบอกดอกเนี่ย เห็นเพิ่นเว้าหยังก็บ่เดือดเนี่ยบัดเนี่ย โอ้ย
โอ้ พูดคักพูดแน่เลย
มั่นใจบ่อาจารย์เนี่ย
มันเลยเนาะ
มันแล้วเนาะ
หมากตายางเขาหลายเด้เสือมึงเบิ่ง
หมดแล้วตายาง
เด้ สามสี่ตา ของมึงตาเดียว เนี่ยกักแล้ว
มุ่นเลยครับ มุ่นเลยครับ ขามุ่นเลยครับ
เนี่ย บักอวมยางผิดแล้วเนี่ย มันปกติกันยางมุมนี่เรียบร้อยแล้ว
เอาเรื่องจริงนะคนนี้
กินนี่ไหม
จัง
บ่จังคักเบาบาด
มันอีหลีบ่ไง
เอาเสียเปรียบตั้งแต่มึงนี่แล้ว ขึ้นมานี่แล้ว ปกติขึ้นมานี่ก็พอแล้ว
เนาะ ตายางบักหลาย
ตายางเหลือ
เนี่ยนี่ดี
เอาไปลองเบิ่งดู ให้เขากินไป
เขากินตัวนี้แล้ว
เออ
เออ มันจะเข้าตาใดละบัดนี้
เอา กินตัวไหน
เอาเลือกเอา
เพิ่นกินตัวนี้
กินตัวนี้แล้ว
เอา ว่ามาเฮ็ดจังได ไปทางพุ้น เออ กินไปนู่น กินไปทางพุ้น นู่น ให้มันเลือกกินเอานี่ กินไปเนี่ยนี่ เออ
เออ ไปเสียกินตัวนั้นละ
แล้วแต่มึง
บ่ได้ไอ้ มันต้องไปนี่ เพราะว่าเขาตกนี่มันถืกตานี่พอดีไง
กินตัวนี้ ไปฮอดเข้าแล้วบ่น่ะ
จับที่สองเลยบาดนี้ โอ้ย ตายมึงเอ้ย
ขาไม้กินตัวหนึ่ง
เอาได้กินตัวนี้เขาไล่เลย เอา
เขาแย่สองตัว
ลองใส่
หมากเสียเปรียบกลายเป็นเสียนี่แล้ว
อย่ายังอย่า
ไป
ปื
ยัง
ดขาดกัก ขาดกัก เงี้ย ไม่ธรรมดา
เล่นหนึ่งนะครับ